ผู้บริหารภาครัฐเป็นเสมือนฟันเฟืองที่เชื่อมต่อทั้งภาคการเมือง ภาคประชาชน ภาคเอกชน และระบบราชการเข้าไว้ด้วยกัน ดังนั้น หัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงหรือเทียบเท่า และทีมงานจำเป็นต้องมีความกล้าที่จะปรับเปลี่ยน ซ่อมแซม และพัฒนาแนวทางการดำเนินงานของภาครัฐ ให้เหมาะสมกับบริบทโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยหน่วยงานภาครัฐต้องทำงานแบบบูรณาการ และยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง เพื่อให้ประเทศสามารถพัฒนาได้อย่างยั่งยืน ดังนั้น คณะกรรมการปฏิรูปประเทศ ยุทธศาสตร์ชาติ และการสร้างความสามัคคีปรองดอง ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน จึงมอบหมายให้สำนักงานปยป.ดำเนินโครงการหลักสูตรปยป.ซึ่งเป็นหลักสูตรที่แตกต่างจากหลักสูตรอื่นๆ เนื่องจากมุ่งเน้นการปรับ mindset ของบุคลากรภาครัฐที่เข้าร่วมการอบรม ให้เปลี่ยนจากการทำงานแบบแท่งไซโล เป็นการทำงานแบบบูรณาการทั้งนี้รองนายกรัฐมนตรีได้ให้คำนิยามของหลักสูตรปยป.ไว้ในกิจกรรมปฐมนิเทศว่าเป็นการพัฒนาทักษะสี่ด้าน ได้แก่ P Personality L Leadership A Attitude และ N New Normal หรือ Plan ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้เข้าร่วมอบรมหลักสูตรปยป.จาก สิบห้า หน่วยงานภาครัฐ ได้ทดลองนำแนวคิดห้องปฏิบัติการเชิงนโยบาย หรือ Policy Lab มาใช้ในการค้นหาและวินิจฉัยโจทย์เชิงนโยบาย เข้าใจประชาชนอย่างลึกซึ้ง สร้างสรรค์ไอเดียใหม่ และสื่อสารนโยบาย รวมถึงการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และทัศนคติกับกลุ่มตัวแทนภาคส่วนที่หลากหลาย เช่น ภาคเอกชน ภาคการศึกษา ภาคการเมือง และภาคประชาชน เพื่อพัฒนาต้นแบบนโยบาย ให้สามารถตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยแบ่งกลุ่มขับเคลื่อนตามนโยบายทั้งหมด สาม กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มที่ หนึ่ง การพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากด้วยการเกษตรและการท่องเที่ยว กลุ่มที่ สอง การเตรียมความพร้อมเพื่อการเปิดประเทศภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน กลุ่มที่ สาม การพัฒนาการเรียนรู้ของกลุ่มเปราะบางและผู้สูงวัยโดยมีการปรับรูปแบบการดำเนินงานของหลักสูตร ให้เน้นการวางแผนทำข้อเสนอ และนำไปทดลองปฏิบัติจริงในพื้นที่นำร่อง เช่น จังหวัดราชบุรี และจังหวัดพิษณุโลก รวมทั้งจะได้มีการขยายผลการดำเนินงานไปยังพื้นที่อื่นๆต่อไป
ดิฉันรู้สึกยินดีและภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมหลักสูตร ปยป ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนความคิดเห็น อันเป็นประโยชน์ต่อการนำเสนอโครงการ
มุ่งเน้นประโยชน์สูงสุดของประชาชน โดยคนที่เป็นเบอร์หนึ่งของแต่ละกระทรวงเข้ามาร่วมคิด และเราร่วมในการตัดสินใจว่าเราจะทำอะไรร่วมกัน นั่นคือหลักสูตรพิเศษของปยปหนึ่ง
ซึ่งกับผมทางกระทรวงเกษตรเนี่ยผมก็ใช้แนวทางนี้มา ร่วมนะครับวางแผนปฏิบัติงานแผนปฏิบัติราชการต่างๆนะครับในการร่วมคิดร่วมทำคิดใหม่ทำใหม่อันนี้ก็ถือเป็นจุดเด่นของหลักสูตรนี้
ความพิเศษอีกประการหนึ่งของหลักสูตร คือ เป้าหมายที่มุ่งให้การบูรณาการนโยบายภาครัฐที่ดำเนินการอยู่แล้ว สามารถขับเคลื่อนและปฏิบัติได้จริง ซึ่งในกลุ่มบูรณาการเตรียมรองรับการเปิดประเทศ ก็ได้ร่วมมือกันเป็นลำดับ
มีการระดมความคิดทั้งในการช่วยเหลือ หาแนวทางในการดำเนินการแก้ไขปัญหาร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาคเกษตรกรรม การท่องเที่ยว การคมนาคม ที่จะมีส่วนร่วม ประสานงานกำหนดเป้าหมาย